สวัสดีครับ วันนี้ EP อีก1 EP นะครับสำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงนะครับรูปหล่อปั๊มนะครับรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นขุดสระนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ มีทั้งหมด 4 เนื้อนะฮะ4 เนื้อรวมกันเนี่ยประมาณ 3,500 องค์เท่านั้นนะครับ มีเนื้ออะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวพูดถึงเลยนะผมให้มาดู ข้อมูลนะครับ นี่ จะสร้างปี 2541 นะครับ มีเนื้อเงินนะครับ สร้าง 300 องค์นะครับ ทองแดง 200 องค์ เนื้อตะกั่ว 1,000 องค์ เนื้อทองเหลือง 2,000 องค์นะครับ ก็ถือว่าจะสร้างน้อยนะครับ มีตอกโค้ดกำกับทุกองค์นะครับ บางองค์ก็มีหลุดโค้ดบ้างนะครับ หลุดโค้ด เช่น หลุดโค้ดตัวเลขใต้ฐานนี้นะครับ มีผลต่อราคาเหมือนกันนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ ถ้าหลุดโค้ดนี่ก็จะราคาก็จะร่วงลงมาหน่อยนะครับ สภาพต้องสวยด้วยนะครับสำหรับทุกๆรุ่นของหลวงปู่หงษ์นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่เป็นรุ่นนิยมนะครับ ราคาขยับขึ้นทุกวันเลยนะครับ ใครที่อยากลงทุนนะครับ หรือมองหาวัตถุมงคลที่แบบเป็น สินทรัพย์ได้นะครับ ผมว่าแนะนำหลวงปู่หงษ์นะครับ อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งเกจินะครับ เกจิที่มาแรงมากๆนะครับ แล้วก็เน้นพุทธคุณด้วยนะครับ องค์ที่ผมถือนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ สร้าง 2,000 องค์นะครับ ลักษณะนะครับก็เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับ เหมือนหลวงพ่อคูณเหมือนหลวงพ่อเดิมนะฮะด้านข้างนี่จะเป็นปั๊มนะครับ ปั๊มแบบคัดเลยเหมือนเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ มีเอกลักษณ์นะครับ เฉพาะตัวนะครับองค์นี้นะครับ EP ที่แล้วเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ ก็จะอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ส่วนรูปหล่อที่เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับ ก็จะสวยงาม ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมี เขียนชื่อหลวงปู่นูนๆนะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ บริเวณด้านหน้านี่ก็จะแบบอย่างนี้เลย นี่ หน้าหลวงปู่ก็จะยิ้มนะครับ ต่อโค้ด บริเวณสังกตินี้นะฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเขียนเพชรบุรี ของเก๊ยังไม่เห็นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แต่อีกหน่อยต้องมีอยู่แล้วนะครับ เหรียญขุดสระมีแล้วนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปก็จะหาพวกเหรียญขุดสระมารีวิวว่าตำหนิเป็นยังไงนะครับ นี่ราคาเช่าหาณปัจจุบันนะครับ ขยับขึ้นอย่างเร็วเลย แบบพระสร้างน้อยเนาะ 3,500 องค์นะครับ ทั้งหมด 4 เนื้อเนี่ย ถามว่าน้อยมากๆสำหรับลูกศิษย์หลวงปู่ที่มีหลายๆ ผมว่าน่าจะเป็นหลายๆแสนหรือเป็นล้านนะครับ แล้วก็ออกต่างประเทศอีกนะครับ อันนี้เราพูดถึง ผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่นะครับ ใครที่อยากจะเช่านะครับ หลวงปู่หงส์นะครับ ผมก็แนะนำไปที่กลุ่มนะครับ กลุ่มวัตถุมงคลหลวงปู่หงส์ยอดนิยมนะครับ กลุ่มนั้นเนี่ยสมาชิกประมาณ 100,000 คนแล้วนะครับ กลุ่มประมาณ 100,000 คน เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันเนาะ <coughs> จะได้เข้าถูกกลุ่มนะครับ จะมีกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้นะครับ รวมวัตถุมงคลหลวงปู่หงส์ จริงๆเนี่ย สมาชิกตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นแบบนี้ สมาชิกอยู่ที่ 12,731 คน ถือว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในหลวงปู่หงส์ เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวผมซูมเอาก่อน นี่ จะได้เข้าถูกนะครับ ใครที่จะซื้อขายก็แนะนำนะครับ เอา ต้องดูดีๆนะครับ มีบัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียน เขาเรียกบัตรประชาชนกับเลขบัญชีนะครับให้ตรงกันนะครับ แล้วก็เขาจะมีรหัสนะครับ จริงๆแล้วต้องลงพระคู่บัตรนะครับ อันนี้ปลอดภัยแต่กลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะ แต่ละท่านเนี่ยเขาจะมีอันนี้อยู่แล้วเครดิตนะครับ ลองขอเครดิตกันดูในกลุ่มนะครับนี่ ราคาเนี่ยมาตรฐานมากนะครับ แล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่ เป็นพระเกจิอีกหนึ่งรุ่นนะที่วัตถุมงคลสวย นะครับ แล้วก็มาตรฐานนะครับนี่ ลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้ถูกต้องเลย ราคามาตรฐานนะครับ เนี่ยมีหลายรุ่นหลายองค์นะครับ แต่ก็ต้องเก็บพระที่นิยมนะ นิยมและสวยเท่านั้นนะหลวงปู่หงส์นะครับ นี่ใครอยากรู้อะไรก็เข้าไปพิมพ์ที่นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ EP นี้ก็ไม่ได้ชักชวนให้ใครมาลงทุนหรือสะสมตามผมนะครับ EP นี้ก็เป็นEP ที่แนะนำหรือแบ่งปันนะแนะนำหรือแบ่งปันกันชมนะครับ หรือใครที่อยากศึกษาวัตถุมงคล หลวงปู่หงส์ก็ที่กลุ่มเมื่อกี้นี้ได้เลยนะครับ EP นี้ประมาณนี้ใครอยากสะสมก็เข้าไปกด ค้นหากันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ